คุณกล้าลองไหม เข้าไปในห้องน้ำหญิงชั้น 3 ของโรงเรียน ตำนานญี่ปุ่นเล่ากันว่า ถ้าคุณเดินไปที่ห้องที่ 3 แล้วเคาะประตูสามครั้ง พร้อมพูดว่า ฮานาโกะซัง อยู่ไหม ทันใดนั้น บางคนได้ยินเสียงเด็กหญิงตอบกลับมาเบาๆ บางคนเห็นประตูเปิดออกเอง เผยให้เห็นเงาร่างของเด็กผู้หญิงผมบ๊อบ สวมกระโปรงสีแดงหรือชุดนักเรียนญี่ปุ่น มีคนเชื่อว่าเธอเสียชีวิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง บางตำนานก็ว่าเธอถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายในห้องน้ำนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน แต่ทุกโรงเรียนในญี่ปุ่นยังคงเล่าขานกันว่า ห้องน้ำหญิงชั้น 3 คือที่สิงสถิตของฮานาโกะซัง และถ้าวันหนึ่งคุณได้ยินเสียงเคาะตอบกลับมา จงภาวนาว่าเธอแค่แกล้งคุณเล่น ไม่ใช่ตามคุณกลับออกมา